แม่มาแล้วลูก ก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บ ว้าย ว้าย ทุกคนดู โอ้ โอ้ เขาอยู่บ้านคนเดียวนะครับ เนาะ เก่งเนาะ เขาอยู่กับฮอกกี้ ไม่ใช่ ฮอกกี้เขาอยู่อีกห้องหนึ่งนะคะ นะ รอแม่เหรอลูกนะ โอ้โห ทุกคน ยึดที่นอนแม่เลย หิวข้าวไหม รอแม่เหรอครับ เหรอ แม่มาแล้ว แม่กลับช้าหน่อยลูกวันนี้ พอได้แม่ไปซื้อของมา แต่กลางวันแม่ก็เข้ามาหานางนะคะ ทุกคน กลางวันก็มาหานาง มานอนกับนางไป ลุกเร็วๆ ลุกกินข้าวเร็ว อุ้ย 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 หายยัง ตาหายยัง ยัง เออ โอ๊ย ตายังไม่หาย ดูทุกคนดู มีคนมาขโมยกิน มีคนมาขโมยกินอาหารก๋วยจั๊บด้วยทุกคน ดู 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 ฮอกกี้ค่ะทุกคน เออ ตาหายยัง ลุกเร็ว ลุกขึ้นมาเล่นกับฮอกกี้เร็ว ลุกเร็ว เร็ว จั๊บ จั๊บครับ เออ น่าสงสารไหมคะทุกคน อยู่บ้านคนเดียว เก่งนะ อยู่คนเดียวได้ค่ะทุกคน เก่งมากเลย จั๊บชอบไหมล่ะลูก ชอบปะ ชอบไหม เอ้ย นี่ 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 ทุกคนดู ลีลา ลีลา ไปแล้วค่ะทุกคน ใกล้แล้วค่ะทุกคน ใกล้จะได้ นั่นแหละ ดีขึ้นเรื่อยๆ ค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ สำหรับความห่วงใยนะคะ ทุกคนเนาะ ค่ะ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ ฝั่งตา ตาฝั่งขวานะคะทุกคน ยังแฉะอยู่ ลุกเร็ว ลุกเร็ว เป็นยังไงคะ คุณชายก๋วยจั๊บ ไปแล้วครับ